วันที่ราฟินญาอายุครบ 18 ปีครับ วันนั้นเขานั่งอยู่คนเดียวในห้องเล็กๆ ที่ฟลอเรียนอโปริส มีมือถือวางอยู่ข้างตัว มันไม่มีข้อความเข้า ไม่มีสายโทรเข้า ไม่มีข้อเสนอจากทีมใดๆ และที่เจ็บสุดๆ ครับ คือเขาหลุดจากทีม U20 ของทีม RY และเริ่มคิดจริงจังว่าหรือว่าฟุตบอลเนี่ย แม่งอาจไม่ใช่ทางของกูอีกต่อไปวะ ฟุตบอลนี่เคยเป็นกีฬาทางออกเดียวจากชีวิตในสลัมของเมืองปอร์โตอเลเกเรครับ แต่ทว่าตอนนี้มันกลับกลายเป็นทางตัน ฝันที่เขาวิ่งไล่ตามมาตลอดกำลังจางหายและก็เริ่มสงสัยว่าตัวเองกำลังไล่ล่าความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงหรือเปล่า ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รส sour cream และหัวหอม แต่แล้วครับก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นเป็นเสียงที่เปลี่ยนทุกอย่างนั่นคือเสียงของแม่ผู้เป็นแรงสนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เสียงของแม่ได้บอกราฟินญาว่าถ้าลูกหยุดตอนนี้ ลูกจะต้องอยู่กับความเสียใจไปตลอดชีวิต ลูกพร้อมจะรับมือกับมันจริง ๆ หรือ ซึ่งนั่นแหละครับเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของราฟินญาและหากกด fast forward กดกรอมาได้สู่ปัจจุบัน ผู้ชายคนเดียวกันที่เคยคิดจะเดินจากฟุตบอลไปกลับกลายเป็นหัวใจหลักสำคัญของบาร์เซโลนาผลิตสกอร์สำแดงความเป็นเพชฌฆาตและฉีกทุกข้อกังขาที่เคยมีต่อเขา เรื่องราวของราฟินญาจากสลัมในปอร์โตอาเลเกเรมาสู่ห้องแต่งตัวของบาร์เซโลนาไม่ใช่เรื่องของแค่พรสวรรค์ครับแต่มันเป็นเรื่องของความอดทน มันเป็นเรื่องของวินัยและความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้และมันคือการเสียสละทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนชีวิตจากศูนย์สู่ซูเปอร์สตาร์และถ้าบาร์ซ่าสามารถคว้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นนี้ได้ครับมันจะไม่ใช่แค่ความสำเร็จของสโมสรแต่มันคือชัยชนะส่วนตัวของราฟินญาคนที่เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเกือบถูกบาร์ซ่าเขี่ยทิ้งเพื่อเปิดทางให้กับนิโก้วิลเลียมจากบิลเบาแต่เขากลับมายืนตรงนี้ได้อย่างไรขอบสนามจะเล่าให้ฟังครับ ราฟินญาเติบโตขึ้นมาในชุมชนแออัดของเรสติงกาเมืองปอร์โตอาเรเกครับสภาพแวดล้อมก็เต็มไปด้วยความรุนแรงเต็มไปด้วยยาเสพติดและชีวิตที่ไม่มีอนาคตสำหรับราฟินญานะครับฟุตบอลไม่ใช่แค่ทางออกครับแต่มันเป็นทางรอดเดียวที่มีเขาเคยเห็นเพื่อนที่มีพรสวรรค์สูงมากมายพลาดท่าไปกับเส้นทางผิดๆแต่ถ้าว่าโชคดีที่ราฟินญาครับมีครอบครัวโดยเฉพาะแม่กับลุงที่ผลักดันให้เขามุ่งหน้าสู่วงการฟุตบอลแม้ว่าคุณแม่จะต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินอย่างหนักนะครับแต่แม่ของเขาครับก็ทำงานอย่างหนักเพื่อจะมาซื้อรองเท้าสตั๊ดและจ่ายค่ารถไปสนามซ้อมให้กับเขาฟุตบอลของราฟินญาจึงไม่ได้เริ่มต้นจากอะคาเดมี่ที่หรูหราครับแต่มันเริ่มมาจากการเล่นตีนเปล่ากับพวกพี่ๆในละแวกบ้านต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งกว่าเตะมันอยู่อย่างนั้นทุกวันทุกวันครับก็ทำให้ราฟินญามีทั้งความแข็งแกร่งและทักษะที่อยู่รอดภายใต้ความกดดันสิ่งเหล่านี้แหละครับกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำสำคัญแต่ถ้าว่าชีวิตคนไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับราฟินญาเคยถูกสโมสรอย่างอินเตอร์นาซิอองนาวและเกรมิโอ ปฏิเสธเพียงเพราะว่าเขาเนี่ยผอมเกินไปหน่อย ซึ่งการถูกปฏิเสธเนี่ยไม่ได้ทำให้เขาท้อเลยครับ แต่มันจุดไฟในตัวเขาให้พิสูจน์ว่าพวกนั้นมันคิดผิดและในที่สุดอาไวสโมสรเล็กๆที่มีระบบเยาวชนที่ดีพอก็ให้โอกาสเขาได้แจ้งเกิดจนได้ครับ แต่ทว่าเหมือนโชคชะตามันเล่นตลก อาการบาดเจ็บรุนแรงครับทำให้เขาต้องพักยาวและทำให้เขากลับมาตั้งคำถามกับตัวเองอีกรอบ และนั่นก็เป็นช่วงเวลาที่แม่ของราฟินญาต้องมาเตือนสตินะครับว่าถ้าเขาล้มเลิกตอนนี้ชีวิตต่อจากนี้จะต้องหางานธรรมดาธรรมดาทำไปตลอด ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ราฟินญาต้องการ และนับจากวันนั้นล่ะครับผมราฟินญาไม่เคยมองฟุตบอลเป็นแค่ความฝัน แต่มันคือหน้าที่และเส้นทางเดียวของชีวิตเขา เรื่องของราฟินญานี่ต่างจากแข้งบราซิลหลายคนนะครับที่แจ้งเกิดในลีกบ้านเกิดก่อน แต่ราฟินญาต้องเริ่มจากจุดต่ำสุดของยุโรป เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาโปรตุเกสเล่นให้กับวิกตอเรียกิมารายและก็ต่อด้วยลิสบอนนะครับซึ่งที่นี่แหละครับราฟินญาเริ่มแสดงศักยภาพในการกระชากหนีกองหลังและก็สร้างโอกาสให้กับทีม จากนั้นสโมสรแรนจากฝรั่งเศสครับก็เห็นแววและก็คว้าตัวเข้าไป ซึ่งที่นี่เองแหละครับผมราฟินญาได้กลายเป็นจอมพลิกเกมจนเริ่มเป็นที่หมายตาของทีมใหญ่ๆ และมันก็โชคดีมากๆครับที่ฟอร์มของราฟินญาไปเตะตามมาเซโล บิเอลซาโค้ชที่ขึ้นชื่อเรื่องการบีบศักยภาพคุณภาพนักเตะออกมาแบบเต็มพิกัดและบิเอลซาก็พาเขามาอยู่ลีดและตอนอยู่ลีดนี่แหละครับที่เป็นการเร่งสปีดพัฒนาการแบบโหดสุดๆของเขาที่ลีดเนี่ยนะครับราฟินญาถูกเคี่ยวกำทั้งร่างกายและก็จิตใจ เล่นในระบบที่ต้องวิ่งไม่มีหยุดวินัยและเกมรับมันเลยต้องแน่นมาก สุดท้ายครับราฟินญาก็กลายเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งทั้งการยืนตำแหน่งและการเคลื่อนที่โดยไม่มีบอล สุดท้ายก็เป็นบาร์เซโลนาครับยื่นข้อเสนอ 59.29 ล้านยูโร พาเขาไปยังจุดสูงสุดของเส้นทางอาชีพ แต่ความท้าทายครั้งใหม่เพิ่งเริ่มต้น ราฟินญาไม่ได้มาถึงคัมป์นูแล้วก็กลายเป็นตัวหลักของทีมในทันทีครับ ตอนนั้นเขาต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ที่สุดในชีวิตค้าแข้ง นั่นคือการที่สโมสรไม่ได้มองว่าเขาเป็นตัวจริงเบอร์หนึ่งของทีมครับ ชาบี้เอร์นันเดสกุนซือในเวลานั้นมองว่าเขาเป็นผู้เล่นสำหรับหมุนเวียน มากกว่าที่จะเป็นตัวหลักแม้จะเริ่มได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นครับ แต่บ่อยครั้งมากที่ราฟินญาไม่ค่อยได้เล่น 90 นาทีเต็มๆ ยิ่งไปกว่านั้นครับบาร์เซโลนาต้องจัดการปัญหาทางการเงินที่หนักหนาสาหัสทุกครั้งที่สโมสรต้องการซื้อนักเตะใหม่ ก็ต้องขายนักเตะเก่าออกไปก่อน และราฟินญาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีมูลค่าสูงสุดในตลาด ซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวหนาหูมากครับว่าบาร์ซ่ากำลังเล็งดึงนิโก้วิลเลียมจากบิลเบาเข้ามา ซึ่งมันก็หมายความว่าราฟินญามีโอกาสสูงมากครับที่จะโดนโละ ยิ่งไปกว่านั้นสโมสรก็มีเพชรเม็ดงามที่ชื่อว่าลามินยามาลแข้งวัยกระต่อที่พรสวรรค์เหลือล้นอยู่ในจุดที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง 2 ซีซั่นแรกของเขากับบาร์ซ่าครับราฟินญาถูกใช้เป็นตัวสำรอง 11 นัด เป็นตัวจริง 42 นัดจาก 76 เกมที่เขาลงเล่น แต่ทว่าทุกอย่างมันพลิกผันเปลี่ยนไปครับเมื่อชาบี้ถูกปลดในเดือนพฤษภาคมและบาร์เซโลนาก็แต่งตั้งฮันซี่ฟลิกเข้ามาเป็นเฮดโค้ชนี่เป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงทำให้ราฟินญากลับมาเป็นนักเตะที่ดีสุดในชีวิตค้าแข้งของตัวเองครับเพราะว่าฮันซี่ฟลิกครับเข้ามาปุ๊บก็ให้บทบาทเขามากขึ้นปล่อยให้เล่นตำแหน่งที่ถนัดและที่สำคัญที่สุดคือทำให้เขาเล่นอย่างมั่นใจ ฟลิกครับผมเน้นให้ราฟินญาเล่นฟุตบอลอย่างฉลาดขึ้น รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเลี้ยงเมื่อไหร่จะควรจ่าย ตัดสินใจดีขึ้น ลดการเสียบอลแบบไม่จำเป็น และกลายเป็นผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่ออยู่หน้าประตู ระบบของฟลิกครับเน้นเกมรุกโดยตรงคือ Direct Football ช่วยให้ราฟินญานั้นปลดล็อกฟอร์มตัวเองอย่างเต็มที่ ซีซั่นนี้ครับตัวเลขราฟินญาก็เลยโหดจัด ลงสนามไป 40 นัดทุกรายการกับบาร์เซโลนายิงไป 25 ประตูได้ 18 แอสซิสต์มีส่วนร่วมกับทุกประตูและทุกนัดในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาร์ซ่าซีซั่นนี้ จากนักเตะที่เคยเกือบถูกขายออกจากทีมครับ ตอนนี้กลายเป็นกัปตันทีมของบาร์ซ่า ได้รับคะแนนโหวตจากเพื่อนร่วมทีมเป็นอันดับ 4 รองจากแทสเตเกนโรนัลอาราโคและแฟรงกี้เดยอง และแน่นอนครับเมื่อทั้งหมดบาดเจ็บราฟินญาก็กลายเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งในสนามทันที ไม่เพียงแค่นั้นครับลามินยามาลดาวรุ่งที่ทุกคนจับตา ยังออกมายืนยันเองครับว่าราฟินญาเป็นพี่เลี้ยงหลักของเขาในทีมชุดใหญ่ ซึ่งเรามองหาเกมที่ทำให้ราฟินญากลายเป็นศูนย์กลางของทีมอย่างเต็มตัวนะครับ แมตช์นั้นน่าจะเป็นแมตช์ที่บาร์เซโลนาบุกไปเฉือนเบนฟิก้า 5-4 ในรอบแบ่งกลุ่มของแชมเปี้ยนส์ลีกครับ เกมนั้นราฟินญาทำประตูชัยช่วงท้ายเกมท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมา และภาพที่บรรดานักเตะสำรองของบาร์ซ่าวิ่งเข้าไปกอดเขากลายเป็นหนึ่งในช็อตไฮไลท์ของปีนี้ ราฟินญาไม่ได้เป็นกัปตันที่พูดเยอะแต่เป็นกัปตันที่นำทีมด้วยการกระทำครับ เขาทำให้เพื่อนร่วมทีมเห็นว่าถ้าคุณไม่ยอมแพ้ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหนคุณก็สามารถพลิกชีวิตตัวเองได้ ราฟินญารู้ดีว่าต้องทำอย่างไรให้ตัวเองมาอยู่ตรงนี้ และเขารู้ดีว่าในวงการฟุตบอลดวงชะตาสามารถพลิกกลับได้ทุกเมื่อ ราฟินญาหลีกเลี่ยงทุกสิ่งที่อาจจะเป็นตัวถ่วงในชีวิตครับ เขาไม่สนใจชีวิตกลางคืนไม่ออกไปแดกเหล้าปาร์ตี้ เขาเลือกใช้เวลาส่วนใหญ่กับครอบครัว และก็อยู่ในสนามซ้อม สรุปง่ายๆก็คือวินัยเป็นทุกอย่างของเขาครับ และตอนนี้เมื่อราฟินญาก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด ไม่มีอะไรจะหยุดราฟินญาได้อีกต่อไป หากบาร์เซโลนาซีซั่นนี้สามารถเถลิงบัลลังก์แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ คงจะไม่มีใครกล้าปฏิเสธอีกแล้วนะครับว่าราฟินญาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก รวมถึงรางวัลบัลลงดอร์ก็คงไม่ยากเกินที่เขาจะไขว่คว้า ราฟินญาไม่ใช่แค่ปีกบราซิลที่เล่นสวยครับ แต่นี่เป็นสัญลักษณ์ของความอดทนและการต่อสู้ที่แท้จริง จากเด็กที่แม่งเคยจะคิดเลิกเล่นบอลครับ ตอนนี้เขาเป็นผู้เล่นที่มีลุ้นบัลลงดอร์นี่แหละครับชีวิตของราฟินญา
ใหม่ข้าวเกรียบ PR BigBag รส sour cream และหัวหอม